โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เดี๋ยวจะเริ่มแถลงโดยที่เพชรจะเป็นคนพูดก่อน หลังจากนั้นก็ให้พี่ๆสื่อมวลชนสามารถถามคำถามได้เลยเนาะโอเคค่ะ
ค่ะ ขอสวัสดีพี่ๆนักข่าวทุกๆคนนะคะ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชน ทุกๆสื่อเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีของเพชรกับบีทที่ วันนี้เราก็ <laughs> ได้แต่งงานกัน อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ แล้วก็ มีข่าวดีหลายๆอย่างที่อยากจะแจ้งให้พี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนทราบนะคะ ก็ อย่างแรกเลยก่อนอื่นก็คือเพชรกับบีทเนี่ยก็มีการมั่นกันตั้งแต่วันที่ 24 กันยา นะคะที่ผ่านมา แล้วก็ <laughs> วันนี้ก็จะเป็นวันเลี้ยงฉลองของพวกเราสองคนค่ะ <laughs> ตื่นเต้น <laughs> แล้วก็ข่าวดีอย่างที่สองนะคะ ก็ เพชรกับบีทเองเนี่ยก็ มีน้องแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือเพชรกับบีทเนี่ย เราก็คบหาดูใจกันมาก็ร่วมเกือบ2ปี แล้ว แล้วก็เราก็มี plan เคยคุยกันถึงเรื่องการแต่งงานด้วยมาก่อน ก็ตั้งแต่ พลอยแต่งงานเมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าอายุเราก็ จะ 30 กันอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าวางแพลนกันว่าเดี๋ยวเราจะ แต่งงานกันเมื่อไหร่ดีนะ มีการคุยกันมาก่อนอยู่แล้ว แล้วก็พอประจวบเหมาะว่า เผอิญว่าน้องมาเร็วมากค่ะก็เลย
จริงๆจริงๆดีใจนะครับที่มีน้องมาช่วยเหมือนเป็นกำหนดฤกษ์ให้กับเรา
<laughs> ดี
ที่ทำให้ทุกอย่างเร็วขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้อยู่ด้วยกัน
พี่ๆก็เลยอาจจะตกใจว่า อุ๊ย ทำไมเร็วเลย แล้วก็ แต่จริงๆเราก็คือมีการคุยกันมาก่อนแล้ว แล้วก็เพชรก็ยังไม่ได้ ได้ไปออกงานหรือแบบได้มีโอกาสได้เจอพี่ๆทุกคนได้สัมภาษณ์คุยไปก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้ทีเดียวเลย แล้วก็เราจะได้ร่วมฉลองพร้อมๆกัน แล้วก็ ทางเพชรกับบีทเองเนี่ยก็มี ของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เป็น flower pot cake จากของออเดรนะคะ ก็อยากจะให้มอบให้พี่ๆทุกคนนะคะ ก็ร่วมฉลองเหมือนเป็นการ ตัดเค้ก <laughs> กันก่อนอะไรนะคะ ก็ให้พี่ๆด้วยนะคะ
ตอนนี้กี่เดือนคะ
ตอนนี้4เดือนค่ะ
คือตอนรู้ว่ามีน้องนี่คือดีใจเลยใช่ไหมคะ
ดีใจเลยค่ะ เพราะว่าคือด้วยจากที่เพชรเนี่ยก็ เลี้ยงน้องตนกับพลอยมาตั้งแต่เขาคลอดออกมาใช่ไหมคะ คือความฝันของผู้หญิงอะนะคะ ก็คงอยากจะมีครอบครัวแล้วก็อยากจะมีลูกเป็นของตัวเอง <laughs> แล้วก็เล่นเล่นกับเขาแล้วก็รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเพชรมีของเพชรเนี่ยหน้าตาเขาจะออกมาเป็นยังไงนะ แล้วก็ยิ่งผสมกับบีทด้วย <laughs> คงจะน่ารักน่าดู ก็เลยคิดว่า พอรู้ว่ามีก็คือยิ่งดีใจเลย แล้วเพชรก็คุยกับพลอยแล้ว เฮ้ยมีแล้วนะ จะได้ทันตนนะ อะไรอย่างเงี้ย จะได้แบบ เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วบีนะคะพอรู้ก็ดีใจพลอยมาบอกเอ้ยเพชรมาบอก
ก็ดีใจครับก็เพราะว่าวันรุ่งขึ้นเราก็ไปอัลตราซาวด์เหมือนกัน แล้วก็จริงๆผมรู้สึกแบบ มันแบบซึ้งตอนที่เราเห็นตัวเล็กๆเหมือนก้อนเนื้อเนี่ยอยู่ในท้องผ่านกล้องอัลตราซาวด์ก็รู้สึกว่าเหมือนแบบเราได้อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของเราอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่หนักใจดีใจเพราะว่าเพชรเป็นเหมือนจริงๆเราก่อนหน้านี้เราก็เป็นเพื่อนกันมาอยู่แล้ว เราก็เข้ากันได้ดีในทุกๆเรื่องอะครับ ก็คิดว่าทุกอย่างก็ลงตัวดีผมเองก็ชอบเด็กอยู่แล้วเพราะว่าที่บ้านพี่น้องก็มีหลานเต็มบ้านอยู่
ค่ะ
ครอบครัวทั้งสองคนว่าไงบ้างอะครอบครัวของบีก่อน
แล้วครับ ของผมก็
พี่ๆว่าไงบ้าง
พี่ๆดีใจครับ พี่ๆดีใจเพราะว่า
<laughs> อืม
ยิ่งลุ้นกันจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเพราะว่าอย่างจริงๆก็ อยากได้ผู้หญิงมาเพิ่มตอนนี้หลานผมพี่น้องเป็นผู้ชายซะเป็นส่วนใหญ่มีหลานสาวคนเดียวแล้วก็แต่ว่าก็ ล่าสุดออกมาได้เป็นผู้ชาย
ผู้ชาย
ครับก็น่า
ค่ะ
<laughs> ก็ยิ่งดีเข้าไปอีกครับเพราะจริงๆผู้ชายก็อยากได้ผู้ชาย <laughs> แต่
<laughs> เพชรก็แต่ตอนแรกเพชรก็คิดว่าเพชรเพื่อนๆก็ถามกันเหมือนกันแล้วก็คิดกันว่าเพชรน่าจะได้ผู้หญิงนะดูจากหน้าตาหรือเขาเรียกฮอร์โมนความเป็นแม่อะไรเงี้ยเขาก็จะทายกันไปเพชรก็แบบเพชรก็คงคิดว่าเพชรก็คงน่าจะได้ผู้หญิงก็น่าจะน่ารักดีแบบพลอยก็มี น้องตนเป็นผู้ชายถ้าเพชรมีผู้หญิงก็อยู่กันสองคนก็น่ารักดีแต่พอ ผิดพลิกโผพลิกเป็นผู้ชายปุ๊บเพชรก็อ๋องั้นก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยยิ่งเหมือนว่า เพชรก็มีลูกเป็นผู้ชายพลอยมีลูกผู้ชายก็เหมือนเราเป็นแบบเหมือนได้ลูกแฝด คิดไปในทางที่แบบเหมือนเราได้ลูกแฝดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หน้าตาน่าจะคล้ายๆกันอยู่ <laughs> ค่ะ
มีตั้งชื่อหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ <laughs> ก็ คิดกันอยู่แหละค่ะ
สำหรับตัวเราทั้งคู่วันนี้แต่งงานกันแล้วมีการวางแผนชีวิตครอบครัวยังไงบ้างครับ
วางแผนชีวิตครอบครัวยังไงกันบ้างก็
ก็หลักๆเราคิดว่าในขั้นนี้คือเราเตรียมพร้อมที่จะสร้างพื้นฐานให้กับเขาในวันที่เขาเข้ามาอยู่ร่วมกับเรามากกว่าครับแล้วก็ในแง่ของ คือโชคดีที่ ผมเองเป็นลักษณะน้องลูกหลงเพราะฉะนั้นพี่สาวผมก็จะค่อนข้าง มีอายุแกปที่สูงกว่าผมเยอะครับก็อันนี้คือข้อดีที่เรามองว่าเรามีเหมือนมีผู้แนะนำที่ดีแล้วก็ ในวัยของหลานที่ออกมาก็ใกล้ๆกันหมดเลยอย่างลูกของพี่กี้พี่สาวเพชรก็ใกล้ๆกันเงี้ยครับมันก็เลยผมรู้สึกว่ามันจังหวะมันโอเคมันไกลกันได้อะไรเงี้ยครับ
พูดถึงงานแต่งงานวันนี้หน่อยครับเป็นคอนเซปต์อะไรยังไงครับ
คอนเซปต์ก็ไม่ยากเลยค่ะความบ้าแมวของเพชรก็เอามาเป็นคอนเซปต์ได้ ก็เป็น แมวหมีผจญไพร <laughs> ไพรนะคะ <laughs> เพราะว่าด้วยความที่เพชรเองเนี่ยก็ชอบ adventure ชอบธรรมชาติ แล้วตัวบีทเองเนี่ยเขาก็ชอบไปท่องเที่ยวธรรมชาติเหมือนกัน คือเราสองคนมีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายๆกัน เราชอบออกไปเที่ยวแบบในสิ่งเหมือนๆกัน ชอบถ่ายรูป ในภาพที่เป็นต้นไม้เป็นธรรมชาติ หรือเก็บวิวแบบ ซาบซึ้งกับบรรยากาศของธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยออกมาในธีมที่เป็นแบบว่า เป็นออกเป็นต้นไม้เยอะๆ ให้ดูรู้สึกว่าแบบสบายสดชื่นอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ยังคงมีความเป็น น้องแมวก็แทนตัวเพชร พี่หมีก็แทนตัวบีท <laughs> พยายาม ก็เป็นแมวหมีผจญไพร
อ๋อแมวหมี
แมวหมีค่ะหมี
ขอถามเรื่องสินสอดทองมั่นนิดนึงค่ะ
เหมือนในการ์ด ค่ะ
มีอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ไม่ได้มากมายค่ะ ก็แบบพอเพียงอะค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไร <laughs> มากมายค่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้ตัวพี่บีทเองมีอะไรรับขวัญน้องบ้างไหมคะน้องลูกในท้องอะไรอย่างเงี้ยที่กำลังจะเกิดมา มีได้เตรียมอะไรไว้ให้เขาบ้างแล้วหรือยังคะ
ก็ จริงๆ คนอาจจะเป็นอนาคตไปนิดนึงครับยังไม่ได้เตรียมเป็นลักษณะอย่างนั้นแต่ว่าหลักๆคือเราก็ผมก็ซื้อคอนโดแล้วก็เข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วก็คิดว่าเนี้ยน่าจะเป็นบ้านเล็กๆที่อบอุ่นแล้วเราก็ได้มีโอกาสอยู่ใกล้ๆกันในช่วงเวลาหนึ่งก่อนที่เราควรจะขยับขยายตาม ที่ควรจะเป็นครับ
อันนี้เป็นเรือนหอไปในตัวเลยใช่ไหมครับ
คอนโดไปเรือนหอเลยปะคะ
อ่าครับคล้ายๆครับ ทองหล่อครับ
แล้วอย่างนี้แพลนฮันนีมูนอะไรอย่างนี้มีไหมครับหรือว่าต้องรอให้เขาคลอดก่อน
ใจผมอยากแต่เพชรอยากไปเที่ยวมากแต่ว่า <laughs> ผมก็อยากไปแต่ว่าใจผมเป็นห่วงเพชรว่าจะเหนื่อยแล้วก็คือช่วงเวลาผมว่ามันอาจจะรอให้น้องโตขึ้นมาเริ่มรู้เรื่องนิดนึงแล้วก็รู้สึกโอเคเราไปเที่ยวด้วยกันเป็นครอบครัวผมว่าสนุกกว่าเพราะที่ผ่านมาเราอยู่ด้วยกัน
อืม อืม
ก็ ทุกในปีหนึ่งหลายครั้งมากที่เราก็จะไปเที่ยวกันเรื่อยๆอะครับเพราะเราชอบไปเที่ยวกันอยู่แล้วผมคิดว่ามีน้องมาไปเที่ยวด้วยก็ยิ่งทำให้สีสัน
อืม
มันน่าสนใจมากขึ้น
แล้วตัวพี่เทตอนนี้สุขภาพเป็นไงบ้างครับแข็งแรงหรือว่ามีอาการแพ้อะไรอย่างนี้ไหมครับ
ไม่เลยค่ะแข็งแรงดีปกติเลยค่ะ
ไม่แพ้ท้องอะไร
ไม่แพ้ค่ะก็มันเหมือนเขาเรียกว่า คือเพชรไม่อาจจะไม่อาจจะแพ้แต่ว่าไม่ได้แพ้หนักแบบถึงขั้นอาเจียนหรืออะไรเงี้ยค่ะคือแค่แบบกลิ่นที่ไม่ชอบก็จะรู้สึกแบบ ผะอืดผะอมอะไรแค่เนี้ยค่ะช่วงแบบ 2-3 เดือนแรกอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้คือปกติแล้วเลยเหมือนแบบ เหมือนไม่ได้เกิดอะไรขึ้น <laughs> ก็ใช้ชีวิตปกติ
พี่โอแพ้แทนไหมคะพี่มีแพ้แทนไหมคะ
กินเยอะขึ้นค่ะ <laughs> กินเยอะกว่าอีก
อ้วนขึ้น
เขาดูแลดีไหมครับพี่บีทอะไรอย่างเงี้ยพี่บีทดูแลดีไหม
บีทเหรอคะ ดูแลดีค่ะเป็น บอกเป็นคนที่แบบอบอุ่นคืออบอุ่นมากแล้วเขาก็จะใส่ใจในทุกรายละเอียด แบบอะไรนิดอะไรหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถามถึงแหวนนิดนึงค่ะ
ค่ะ
อะไรเป็นอะไร
กะเหล่า
<laughs> เรื่องกะหลัดเพชรไม่ทราบ
ประมาณเท่าไหร่อะประมาณเท่าไหร่คะพี่บี
อันนี้ผมว่าประเมินค่าไม่ได้พอดีเป็นแหวนที่อยู่ในตระกูลครอบครัวกันครับแล้วก็ส่งทอดมา
แหวนประจำตระกูลอย่างนี้ใช่ไหมคะ
โชว์แบบไหนดี
ครับ
ค่ะ ไม่ทราบจริงๆเลยค่ะ <laughs> ไม่ทราบเลย
ไม่รู้ครับ ไม่รู้เลยครับ
เอาด้านท่าไหนดี <laughs> ทำไงอะ <laughs> ท่าไม่สวยเลย <laughs> อย่างนี้ป่ะคะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเราอินเสิร์ตที่หลัง
นะ ถามต่อกันดีกว่า
เป็นยังไงบ้างได้แหวนประจำตระกูลมา
ก็รู้สึกคือครั้งแรกก็คือรู้สึกแบบ ซาบซึ้งมากๆเลยค่ะที่ครอบครัวของบีทอะค่ะรักแล้วก็เอ็นดูเพชรเป็นเหมือนคนในครอบครัวแล้วแล้วก็รู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งแทนใจสำหรับครอบครัวบีททุกๆคนเลยอะค่ะ
วันนี้นอกจากเราจะเป็นเจ้าสาวแล้วเรายังเป็นว่าที่คุณแม่ด้วย
ค่ะ
มีอะไรจะบอกกับ ว่าที่สามีบ้างคะ สามีคนนี้บ้าง
ก็ เพชรก็ จะเป็น ภรรยาที่ดีของบีทแล้วก็เป็น
เลย
<laughs> ไม่คิดว่าจะได้พูดตรงนี้ <laughs> ก็ จะเป็นแม่ที่ดีแล้วก็จะเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง แล้วเราก็จะอยู่กันแบบมีความสุข <laughs> เพื่อนสนิท
แล้วตัวพี่ เองมีอะไร
พี่บีนะคะมีอะไรอยากจะบอกกับน้องบ้าง
บอก
ก็ บอก ผมว่าเพชรรู้ดีอยู่แล้วครับ ว่าความรู้สึกในใจของผมกับเพชรเป็นยังไง แล้วก็ คงไม่ต้องมีคำพูดอะไรที่อธิบายคือคำพูดไม่สามารถอธิบายได้หมดครับถ้าให้ผมไล่ตอนนี้ผมก็ไล่ไม่ได้หมด
<laughs>
ก็ ครับยังไงก็รักเพชรอยู่แล้วครับแล้วก็รักลูกของเรา
นี่รักบีทด้วย
ขออนุญาตถามพี่เพชรหนะครับว่าตอนนี้ก็คือต้องเบรกงานวงการไปสักพักเลยใช่ไหมครับเพื่อ
<laughs> ค่ะ จริงๆเพชรก็ไม่ถึงขนาดเบรกถ้าเกิดเพชรทำอะไรไหวเพชรก็ทำปกติอยู่แล้วอะค่ะก็ ไม่ถึงขนาดต้องหยุดเลย <laughs> ค่ะ ได้เรื่อยๆค่ะ
ถ้ามีน้องก็หรือว่ายังไงครับก็จะ หรือว่ายังทำไปเรื่อยๆเลยเลี้ยงลูกไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย
ได้หมดค่ะเพชรว่าผู้หญิงสมัยใหม่เพชรว่าสามารถเลี้ยงลูกไปด้วยทำงานไปด้วยได้โดยที่แบบไม่ต้องแบบ หยุด ว่าเราจะต้องแบบกลายเป็นแม่ศรีเรือนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตัวเพชรเองเพชรเป็นคน active อยู่แล้วแล้วก็ไม่ชอบอยู่นิ่งๆเพชรคิดว่าเพชรคงทำต่อเนื่องอะค่ะ
พี่บีทโอเคไหมครับถ้าพี่เพชรจะ
อ๋อโอเคครับ ผมชอบผู้หญิงที่สามารถ มีความเป็น independent นะฮะ สามารถดูแลตัวเองได้แล้วเพชรก็เป็นคนแบบนั้นผมว่านั่นก็คือหนึ่งเหตุผลที่ผมชอบในตัวเพชรผมอาจจะไม่ชอบผู้หญิงที่ ยังไม่ใช่ไม่ชอบคือ ชอบแบบนี้มากกว่าที่ผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้
อันนี้มีคุยกันบ้างหรือยังคะว่าแผนจะมีน้องไว้กี่คน มีคุยกันบ้างหรือยัง
ก็จริงๆถ้าถามความอยากก็ ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีครับ
โอเคไหมครับพี่เพชรถ้ามีเยอะขนาดนั้น
อู่พร้อมเมื่อไหร่ก็มี <laughs> ล้อเล่นค่ะก็จริงๆเพชรว่าก็อย่างที่บีทบอกมีเยอะเพชรว่าก็ดีกว่าเพราะว่าเพชรเองจากครอบครัวเพชรเองพี่น้องก็5สาวเลยคือการที่มีเยอะเนี่ยเวลาเราโตมาเราช่วยเหลือกัน เดือดร้อนอะไรเราหันไปหาใครไม่เจอเราก็เจอพี่น้องเราอย่างบ้านบีทเองก็เหมือนกันนะคะเขาก็เป็นครอบครัวที่มีพี่น้องเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเพชรว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าเราจะมี แบบหลายคนมากกว่าหนึ่งค่ะ
เรียบร้อยเนาะ
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้เพชรเขามอบคัพเค้กนี้ให้กับเพชรมอบ
นั่นแหละ เขาฝั่งนี้นะคะ
น้องเพชรกล้องนี้นะคะ
นี่ด้วยครับผมข้างๆกันนะครับตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ด้วยนะครับสองคนนะครับ
พี่สื่อมวลชน